รถเลยเลย
เต้ยอย่ามาเดินใกล้ๆอย่ามาเดินใกล้ๆ
เอาไปโน่นหาลุงทอมเร็ว
เกี่ยวไหมเนี่ย
ชิดซัดชิดซัด เกม
พี่โมเขาจะแข่งแล้วออกมาเร็วตรงนี้แล้ว
ผมเก่งเว้ยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้
50
เย็นดูบอลครับ
30ครับ
40
เข้าหาบอล
40
เอาไปก่อนน้ำหนึ่งที่ก้อนขึ้น มองด้านข้างหน่อยทอม มองด้านข้างข้างหลังหน่อยทอม ด้านข้างข้างหลังหน่อย
อยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยว
ขอโทษขอโทษ
เยี่ยมมากว่า
ถึงลูกเมื่อกี้ออก
ผมจ้องบอลอย่างเดียว
40-15ครับ
เข้ามาหน่อยยืนตั้งมากยืนตรงกลาง
เกม
เกม
พี่ว่าเธอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีลูกเดี๋ยวให้เปลี่ยนให้ลุงทองเข้ามาดูพี่อย่าเล่นเซตกันเดี๋ยว
บอล
ลุงทองเข้ามาดูอย่าเพิ่งตีกันเองทิ้งจังหวะไม่ได้ระวังโดนชน
แต่ไอ้ลูกเมื่อกี้ที่ผมกระโดดจริงไม่ต้องกระโดด
ก็นิ่งนิ่ง
นิ่งตี
ยืนยืนยืนได้ได้พร้อมเร็ว ยืนให้ถูกพร้อมขึ้นไปก่อน เอาดิเรียบเลยแล้วไปตามบอล ก้อยไม่มองบอลจริงๆโฉบดีนะให้เท้าซ้ายดิเป็นเท้าขวาสิเอาเท้าซ้ายก้าวไปหาบอล
0-15ครับ
เดี๋ยวโดนเตะเดี๋ยวโดนเตะเดี๋ยวโดนเตะเอาบอลไปฉุบชุบน้ำเดี๋ยวเหอะเดี๋ยว ของนอกเราเดี๋ยวโดนชน เดี๋ยวยืนทะแยงหาก้อย โมกตอนนี้มันก็เป็นซอส ดี เพราะว่ามันเป็นโรค
เอคุยเรื่องของหมอ
ใช่ คือเดี๋ยวนี้มันเรื่องไปว่า
ไม่ทับเลย ทับเลย ไม่ทับพอ
ดูลูกความดีมาก
โอ้ย12แล้ว
เดี๋ยวก่อนไม่ได้ว่าช้าเดี๋ยวไปไหน
ไม่หนูพักละ ขอโทษขอโทษ เป็น15:40ใช่ไหม ขอโทษครับ
เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวเล่นไม่ได้ขยับเลยไม่ใช่อ้วนตัดสินใจเร็วเล่น
ตั้งแต่โตของมัน เชิญตัวเธอเป็ด ไม่ใช่ไม่ใช่จะแก่แล้ว แล้วดีๆนะ
ระวังบอล
ขอโทษเด็ก
ปั๊บ
เดี๋ยวจะปัดไปนู่นเก็บพวกกรงหมา
โอ้ยเจ็บอ่ะ
รองเท้าดูปัดบอลเหยียบเข้ากรงหมา ทำ เมื่อกี้รองเท้าหนูปัดบอลเหยียบเข้ากรงหมา
หนูเห็นมันเล่น
ไม่ใช่ผมนะ
โอ้
เอาอะไรอ่ะ
กันนะ กันนะ กันเอาไว้ดิ ได้ กันเอาไว้
ใจเลยเหรอ ตีเสร็จต้องสร้าง เอาหน่อยลูกก็เล่นเสร็จเดี๋ยวไปเลย
30 0
ดูวัวมานะ ต้องบอลอย่างเดียวต้องบอลอย่างเดียวโอ้โห ตีออกเลยหนุ่ม เยี่ยมมากวัว never say die เยี่ยมมาก เดี๋ยว ตัดสินใจช้ามากเลยเล่นเล่นเลยไม่เล่นรีบทำเร็วหนุ่มยืดย่านหนุ่มเลื้อยไปเลื้อยมาต้องทำเร็ว ก้าวขาดูว่าได้ไม่ได้ทำเร็วพร้อมยืนมาตรงกลางหน่อยเดี๋ยว
โทษครับโทษ
ไม้ตรงกลางแล้วเดินเข้าดูบอลเดินไม่ใช่เดินเมื่อกี้พอเดินปั๊บไม้หลุดออกไปข้างเลยเดินไม้อยู่ตรงกลางดิ เมื่อกี้พอเดินไม้ขวางเลย
ออกใช่ไหม
สวยมาก
ออกใช่ไหม
ก็ยืนอยู่ตรงกลาง
โอใส่นะโอใส่หน่อยนะ เฮ้ย ดิว
เสียเปรียบเสียเปรียบ ดิวแล้วเสียเปรียบละเสียเปรียบ
ประมาทเลย
ไม่เนียนนะที่ว่า เขาไม่สังเกตหรอก
ดิวเลส ดิวเลสดิวเลส ก็คือใครเสียก็แพ้เลย
ไม่ได้เน็ตเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเรียกเลย มาเร็วเรียกไม้ดิ ของว่าดำ